โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันนิดนึงนะครับ เราอยู่กันที่หนองคูจังหวัดสกลนครอำเภอสว่างแดนดินนะครับ สวยงามมากนะ เมื่อกี้เดินเดินอยู่ก็มี DM ทักเข้ามานะครับ มีคำถามเรื่องเกี่ยวกับว่าพี่ครับถ้าเรารับประทานโปรตีนไม่ถึงที่เราคำนวณแต่ละวันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ผมก็จะตอบคำถามตามที่น้องเขาถามมาเลยนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างสมมุติว่า basic เลยนะครับ ผมจะเล่า basic ให้ฟังก่อนนิดหน่อย ก็คือถ้าเกิดทั่วไปเนี่ยไม่ว่าคนที่ออกกำลังกายหรือว่าไม่ได้ออกกำลังกายหนักหน่วงอะไรนะครับ basic โปรตีนที่เราควรจะได้รับเนี่ยก็คือประมาณ 1 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโล สมมุติผมหนัก 80 กิโล ผมก็อาจจะต้องการประมาณ 80 กรัม เพื่อที่จะฟังก์ชันต่างๆ ในการซ่อมแซม สร้างเล็บ สร้างผม สร้างขนเป็นพลังงานอยู่ในระดับเซลล์ต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือ basic เลย แต่ถ้าเกิดว่าเรามีกิจกรรมมีความสนใจหรือมีเป้าหมายเนี่ยที่ต้องการจะ สร้างกล้ามเนื้อหรือว่าออกกำลังกายที่จริงจังหนักหน่วงแข่งขันมากขึ้นนะครับเราก็จะมีการคำนวณเนี่ยเราอาจจะต้องการโปรตีนมากกว่าคนอื่น เนื่องจากว่ากล้ามเนื้อเราพังมากกว่าคนอื่นนะครับ ถูกใช้มากกว่าคนอื่น เราจะเจอหลาย research paper มากเลยนะครับว่าเอ๊ะ research นี้ก็บอกว่าต้องกินประมาณ 1.6 กรัม ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโล อีก research หนึ่งบอกกินได้ถึง 2 กิโล อีก research หนึ่งกินได้ถึง 2.8 กิโล ผมบอกเลยนะครับว่าจริงๆ ถ้าเกิดกินไม่ถึงเลยหรือไม่ถึงที่เราคำนวณไว้เนี่ย แต่ว่าถึงแค่baseline ของเรานะครับ สิ่งเดียวที่จะเกิดนะครับ มันก็คือมันก็แค่สร้างกล้ามเนื้อได้ไม่เร็วมาก เท่านั้นเอง มันก็จะซ่อมแซม มันก็จะฟังก์ชันปกตินะครับ เราก็จะไม่ได้ตาย <laughs> ไม่ได้สูญเสียกล้ามเนื้อขนาดนั้นนะครับ แค่มันจะช้ากว่าปกติเท่านั้นเอง เพราะว่าการที่เราเพิ่มโปรตีนมากขึ้นเข้าไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็เหมือนไปเร่งกระบวนการ เรามีสร้างตึกใช่ไหมเราอยากจะสร้างตึกเป็นพนักงานสร้างตึก ยิ่งเรามีวัตถุดิบเยอะขึ้นนะฮะเราก็สามารถสร้างตึกได้ใหญ่มากขึ้น basic เท่านั้นเอง แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะสร้างไม่ได้เลย เพราะจริงๆแล้วการที่เรากล้ามเนื้อใหญ่ขึ้น ซ่อมแซมมากขึ้นเนี่ย หรือว่าเราเห็นกล้ามเนื้อชัดปูดใหญ่ขึ้นมาเนี่ย มันก็ไม่ใช่แค่จากโปรตีนอย่างเดียว มันอาจจะเป็นน้ำในกล้ามเนื้อ หรือเป็นคาร์โบไฮเดรตต่างๆ ที่เรารับประทานเข้าไปด้วย ฉะนั้นผมก็จะ บอกว่าถ้าเกิดกินไม่ถึงเนี่ยเราก็ อาจจะไม่ต้องซีเรียสมาก ถ้าเราไม่ได้มีเป้าหมายในการแข่งขันชัดเจนจริงจังนะครับ ก็โอเค พยายามรับประทานโปรตีนให้เยอะเข้ากับกิจกรรมของเรา แต่ถ้าเรามีเป้าหมายชัดเจนนะครับ เราก็สามารถคำนวณไว้ได้เลย แล้วก็เตรียมอาหารของเราที่เราจะรับประทานในแต่ละวันเพื่อให้ถึงกับที่เราคำนวณไว้ได้เลยนะครับ นอกนั้นก็อย่าไปเครียดครับ ออกกำลังกายออกให้สนุกนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องสร้างกล้ามเนื้อต้องกินโปรตีนต้อง diet หนักๆกันทุกคนประมาณนี้นะครับ เรามาดูความสวยงามกันต่อดีกว่านะครับ โลกมันสวยงามนะครับ อย่าไปเครียดนะ